สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ วันนี้เรามาเป็นคลิป random กันค่ะ มาในหัวข้อที่ว่านะคะ คุณจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า มันคือเรื่องอะไรกันในการจบนะคะ เรามาดูกันค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ให้คุณตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานกันค่ะว่าคุณเนี่ยจบในเรื่องใดนะคะ แล้วจะเจอสิ่งไหนสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ ขอให้คุณเตรียมพร้อมค่ะ อย่าไปคิดว่าทำไมคุณไม่เจอสิ่งที่ดีเลยดีๆเลยสักที คุณในชีวิตคนเราอะเราไม่รู้หรอกว่าเรา ปรับภพภูมิมากี่ภพภูมิ เราอยู่ในจุดที่เป็นอะไรกันมาบ้าง แล้วการที่คุณต้องมาเกิด ทำไมคนถึงเกิดมาในชาติตระกูลดี ทำไมบางคนถึงเกิดมาพิการอะไรแบบนี้ค่ะ ทำไมคุณถึงไม่คิดว่าตอนนี้คุณมีอะไรดี ในชีวิตเนี่ยคุณต้องมีอะไรดีแน่นอน คุณหามันให้เจออะ แล้วมันจะค่อยๆดึงดูดสิ่งรอบข้างนั้นเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอน แล้วโอมั่นใจมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดแค่ว่าอุ๊ยฉันไม่ดี ฉันไม่ดี ฉันไม่ดี โอพูดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดไพ่ คุณก็จะได้รับแต่สิ่งไม่ดีแน่นอน เพราะมันสั่งออกไปแบบนั้นว่าคุณคู่ควรได้รับแค่สิ่งไม่ดี อย่างเงี้ยคุณ คุณยอมเหรอ คุณ คุณต้องไม่ยอมสิ แต่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันมีทุกวัน มีการจบเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ และทุกๆสิ่งที่จบไปมันต้องรอการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ขอแค่ให้คุณมองหาให้เจอ นะคะ เรามาดูกันค่ะ คลิปนี้นะคะ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับการจบแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ในเรื่องไหนก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะอืม ใช่ค่ะ Meditation brings answer ค่ะ เพราะว่า โอก็ไม่ได้คิดเองค่ะ หัวข้อนี้ โอถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถามจักรวาล ถามเบื้องบน แล้วก็ออกมาเป็นไพ่นี้ ขอบคุณมากค่ะ โอเค บางคนคิดว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่า ขอแค่สิ่งที่คุณทำดีแล้วอย่าหยุดนะคะ แล้วคุณจะพบค่ะว่า มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันมีความมั่งคั่งของคุณรออยู่แน่นอนนะคะ ซึ่ง ไพ่เนี่ย ไม่โกหกนะคะ แล้วโอก็ไม่สามารถเลือกไพ่ในการหยิบได้ เพราะฉะนั้นน้อมนำรับไปในสิ่งที่ดี และณจุดๆนี้คุณก็อธิษฐานจิตละกันว่าคุณจบจากอะไรมา ใช่เรื่องที่คุณแบบ หลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องที่แบบ ที่ใช่สำหรับคุณไหมนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นกับคุณไหมนะคะ ลองดูนะ เรามาตั้งจิตตั้งใจกันค่ะ ขอดูพลังงานณปัจจุบันคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ค่ะ ใครสนใจเซตครีมหน้าใสนะคะทุกคน เห็นผลในหนึ่งเซตค่ะ มีคอลลาเจน เซรั่ม ครีมนะคะ กันแดด เจลล้างหน้าเนี่ยเป็นตัวที่แบบ กำจัด เอ่อ สิ่งอุดตันในรูขุมขนได้ดีมากๆ ราคาหลักร้อยทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือทุกทุกตัวเนี่ย มันไม่ไม่จำเป็นต้องไปใช้หลักหมื่นนะคะ มา มาลองใช้ลองทานดู ใต้ description box ค่ะ ใครสนใจก็ดูใต้ description box ได้เลย โอขึ้นรีวิวคร่าวๆไว้ให้ แล้วก็ ทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้ติดต่อด้วยนะคะ ยินดีทุกๆท่านทุกๆคนที่มาเป็น partner กัน ซื้อกินซื้อใช้ไปใช้ไปขายต่อ คุณก็จะสร้างกำไรได้ด้วยนะคะ ก็ลองดูนะ เพราะโออยากให้ทุกคนลองใช้ก่อนเพื่อที่จะได้หากำไร เพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ปัจจุบันเนี่ย โอ้โห ที่ผ่านมาคุณน่าจะได้เพิ่งเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างจริงๆนะเนี่ย บางท่านเนี่ยได้ไปท่องเที่ยว บางท่านเนี่ยได้แบบทำงานแบบเดินทางนะคะ ที่ผ่านมาดูค่อนข้างแบบได้เริ่มต้นกับอะไรบางอย่าง ได้ ได้เดินทางไปในที่ที่ใจอยากจะไป เพิ่งแบบคิดแล้วไป คิดแล้วทำ หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ณปัจจุบันเนี่ยคุณลง ลงมือลงแรงทำในเรื่องบางเรื่อง ทำในเรื่องบางอย่าง มุ่งมั่นตั้งใจกับ บางสิ่งมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณอยู่ในจุดที่มีเซนส์ มีสัมผัส มีญาณอย่างรู้ บางท่านมีเสน่ห์มากๆ บางท่านเนี่ยคือแบบ มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆอะ แล้วก็ตอนนี้บางท่านเนี่ยกำลังได้รับการบรรจุหรือได้รับการเรียกตัวไปสอบสัมภาษณ์งาน บางท่านเนี่ย ได้พักจากการที่คุณได้เริ่มต้นกับอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่ใน ประมาณเนี้ย หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยก็เป็นไปได้ใน ใน ในณปัจจุบันเนี่ยนะคะ บางท่านมีงานเข้ามาให้เลือกสองงาน บางท่านมีคนรักเข้ามาให้เลือกนะคะ บางท่านเนี่ยได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ร่วมฉลองกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางท่านอยู่ในจุดที่เริ่มกลับมา ไม่ใช่เริ่มกลับมาขออภัยค่ะ ได้เริ่มสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าแบบบางท่านได้ทำงานที่แบบต้องใช้ยานพาหนะแบบคล้ายๆเซลล์ติดต่องาน สื่อสารงานอะไรแบบนี้ค่ะ บางท่านเนี่ยซื้อบ้าน เออซื้อรถนะคะ บางท่านกำลังซื้อรถ บางท่านกำลังออกรถนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่า สิ่งที่คุณจบไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า มันคือเรื่องอะไรที่ดีๆในชีวิตคุณบ้างหลังจากนี้ คุณเพิ่งได้เริ่มต้นจริงๆนะคะ ว้าว มันเป็นการเลี้ยงฉลองสังสรรค์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ บางท่านจบจากความคิดมาก คิดกังวลกลัวว่าคนอื่นจะมองคุณไม่ดียังไงอะ แล้วคุณไปพัฒนาตัวเองอะ ซึ่งดีมาก ดีมากๆ บางท่านกลับมารักตัวเองเติมเต็มตัวเองได้นะคะ บางท่านเนี่ยอยู่ในการเปลี่ยนแปลง เพราะจบจากเรื่องนึง มาเริ่มต้นกับธุรกิจอีกธุรกิจนึงหรืองานงานนึงเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยอาจจะอาจจะต้องเอาเงินเก่าออกมาใช้ อาจจะต้องเอาเงินเก็บออกมาออกมาใช้ แต่ มันไม่เป็น มันไม่น่าเป็นกังวลเลยค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำมันทำให้คุณมีอารมณ์และความรู้สึกที่ดีกว่าเดิม ออกจาก toxic ออกจากอะไรที่มันเป็นพิษ และสิ่งที่มันจบ หรือใครที่ยังไม่ได้จบแล้วเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้จบแล้วเริ่มต้นใหม่ เพื่อเป็นคุณที่ดีกว่าเดิม นะคะ ระวังในเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยนิดนึง มันอาจจะมาแบบกระทันหันนะคะทุกคน ไหนเราดูซิว่า มีเรื่องอะไรอีกที่คุณจบแล้วเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิม บางท่านเอาตัวเองออกลงโซเชียล เพราะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นละ ดีมากเลยนะคะ บางท่านเนี่ยจบจากอะไรเดิมๆ แล้วจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เช่น จบจากคนรักเก่าแล้วกลับมารักตัวเอง จบจากคนรักเก่าๆที่เคยทำให้เจ็บปวดใจที่เคยรอคอยมานานนะคะ แล้วมันทำให้คุณเจอคนใหม่ที่ดีกว่า ว้าย ดีจังเลย บางท่านเนี่ย มีความคิดหัวครีเอทีฟทำช่อง แบบเช่นลงโซเชียลแบบ TikTok เอ่อ Facebook Line ไอ จี YouTube คือแบบคุณจะแบบมีหัวครีเอทีฟทางความคิดเยอะมากนะคะ แล้วก็ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณรัก มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณจะโดดเด่นโด่งดัง มีชื่อเสียงในงานที่คุณชะ ในงานที่คุณทำค่ะ ใครที่เคยรอคอยแบบเลยออกจากความรักความสัมพันธ์เดิมไม่ได้ เป็น third party เป็นบุคคลที่สามแบบงงๆ คุณจะกลับมารักตัวเองปิดจบได้ แล้วคุณจะมี choice มีตัวเลือกเข้ามา คุณ คุณเจอโอเนี่ย คุณเจอคลิปนี้เนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาความรักคุณไปเลิกเลย ถ้าคุณเป็นมือที่สามแบบงงๆนะคะ คุณไปเลิกเลย โอ โอก็ ไม่ได้อยากจะสนับสนุนให้ใครเลิกกัน แต่ว่า ถ้าคุณอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ของคุณอ่ะ คุณจบจากเขาไปเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีคนที่ คุณ เป็นคู่คุณเข้ามาอีกอ่ะ คุณจะไปเดินตามหลังเขาทำไม คุณจะต้องไปสปอยเขาในเรื่องของการเงินทำไม ไม่ต้อง ใครที่รอคอยการมีบุตรนะคะ คุณจะได้ตั้งครรภ์นะคะ การจบ จากบุตรของคุณที่แบบอาจจะท้องแล้วแท้งไปอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้ตั้งท้องคนใหม่ แล้วนะคะ แล้วใครขอพรเรื่องแบบ ขอให้มีเซนส์อย่างรู้ ขอให้สมดุลพลังงานตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำได้นะคะ มีเกณฑ์คนรักเก่าๆในอดีตชาติก็ดี คนรักในช่วงชีวิตหนึ่งที่คุณเคยคบเคยคุยมาก็ดี มีเกณฑ์จะกลับมานะคะ คุณจะโดดเด่น คุณจะแบบ มีเสน่ห์ มีวะความแบบไอ้นี่ในตัว ว้ายตายแล้ว ใครที่แบบได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ขอให้รู้ไว้เลยว่า มันคือสิ่งที่ดีกับคุณ มีใครบนเรื่องการย้ายงาน การย้าย การย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไหมคะทุกคน คุณจะได้รับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ว่าใครบนในเรื่องของการโยกย้าย การได้รับตำแหน่ง การบรรจุเข้ารับราชการ หรือทำงานในองค์กรต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับในงานนั้นนะคะ การเริ่มต้นใหม่ของอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ การเริ่มต้นกับคนรักกัลยาณมิตรใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะ ในเรื่องของการบนบานศาลกล่าว อู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้วอะ แล้วเป็นสิ่งที่ คุณก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ โอบอกเลยว่าทุกทางที่เกิดขึ้นค่ะ มันคือ สิ่งที่คุณควรจะเจอแล้วคุณควรจะได้รับบางท่านบนบานศาลกล่าวกับ เอ่อ เทพที่เป็นลักษณะองค์คู่ บางท่านขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พญายมราชนะคะ บางท่านเนี่ยไปบนบานศาลกล่าวกับศาลตายายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือองค์พ่อฤาษี หรือองค์พระเกจิอาจารย์ หรือว่า อ่า ใครที่แบบไปสถานที่ใกล้น้ำอะไรแบบนี้นะคะ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ได้ย้ายงานใหม่ ได้เปลี่ยนงานใหม่ เป็นงานที่ นำพาแสงสว่างและดีกว่าเดิมมาสู่คุณนะคะ ใครที่แบบ อยู่ใน Third Party นะคะ คุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง และมันจะทำให้คุณต้องออกมานะคะ ใครที่แบบไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตร คุณจะได้รับการตั้งครรภ์การมีบุตรนะคะ ใครที่เคยติดขัดในเรื่องเอกสารสัญญา นายไม่เซ็นสั่งย้ายสักที เอกสารติดขัดอะไรสักทีตอนนี้ค่ะ คุณไปขอพรไว้หรือคุณไปบนไว้เนี่ยคุณจะได้รับแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็เรามาดูกันค่ะว่าถ้าคุณเจอคลิปนี้แล้วเนี่ย การจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่ารออยู่นะคะ ก็คือเรื่องเหล่านี้นะคะ หลังจากนี้คุณดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณไปกรวดน้ำลงดินนะคะ ให้กับตัวคุณเอง เทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุณนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรในสิ่งที่ เอ่อ ในทุกๆเรื่องของคุณคุณนะคะ ก็เมื่อคุณกรวดน้ำลงดินแล้วค่ะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โหกัลยาณมิตรมาเลยอะ ออกจากอะไรที่มันเป็น comfort zone กัลยาณมิตรมาความขัดแย้งจะลดลงและเจอปรับเป็นรักกันแบบดีงามมากๆเลยนะคะ แล้วทุกอย่างจะโอเคเลยได้รับการดูแลโอบโอบกอดไว้ เดี๋ยวโอลองเปิดให้อีกนะคะว่าถ้าคุณกรวดน้ำผสมน้ำมนต์ค่ะ หนึ่งถึงสอง หยดก็ได้นะคะ น้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผ่านกรรมวิธีปลูกเสกสวดมนต์นะคะ จากผู้ที่ถือศีลนะ คุณกรวดน้ำผสมน้ำมนต์ค่ะ คุณจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงดีๆใดเข้ามาในชีวิต สิ่งที่คุณเคยกลัวแล้วคุณไม่กล้าออกจาก comfort zone อะ คุณจะกล้าออกมาแล้วออกมาศึกษาหาความรู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และอะไรที่คุณเคยกลัว และอะไรที่คุณเคยแบบอยู่ใน comfort zone มา มันจะอยู่ในจุดที่คุณจะแค่รู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ที่ดี ที่เอามาเรียนรู้ค่ะ และเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยนะคะ บางท่านฝันดีฝันในสิ่งที่แบบ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณไม่รู้อะว่าคุณจะไปในทิศทางไหน เหมือนคุณกำลังคลำทางอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ลองกรวดน้ำลงดินดู เพราะทุกๆอย่างคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักต่างๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวโอแพนกล้องให้ดูเรื่องเคล็ดลับนะคะทุกคนฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยใครสนใจเซ็ตหน้าใสนะคะ ก็เอ่อ ไลน์แอดมาได้เลย ดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ